และที่มันออกมาพูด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 เนี่ยตอบเจ๊เขามาตลอดเนี่ยก็คือเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่ามันแน่ใจแล้วมันมั่นใจแล้วว่าเจ๊ยังไงก็ไม่กลับ
ส้นตีนเฮียอะไรมึงอีแตดแหลม อีจังไร อีหัวควย มึงมึงพูดส้นตีนอะไรมึงอีดอกทอง ก็มึงเอาเฮียอะไรมาให้กูเปิดมาปอดเปิดประเด็นกูก็อธิบายให้คนฟัง มึงทำคลิปขึ้นมาเพื่อให้กูกูตอบไม่ใช่เหรออีเปรต พอกูเอาคลิปมาตอบมาบอกเนี่ยเนี่ยที่ที่มาตอบคลิปเพราะนะออยมึงเลิกพูดไปเหอะอีดอกทองอีบ้าอีประสาทแดก มึงนี่มันเล้าตีนจริงๆนะอีดอกทองนะอีร้อยหัวควย เออมึงมันเสเสสารเนไปไปลากคนนั้นคนนี้ไปจูงคนนั้นคนนี้ไปช้อนคนนั้นคนนี้ไปมุดหลังบ้านเสสารเนหาเรื่องอีดอกมึงเนี่ยอีดอกตัวดีเลยมึง
ละหมดหนทางแล้วยังไงเจ๊ก็ไม่กลับ
อ๋ออีบ้ามึงเลิกพูดไปเถอะเรื่องใครจะกลับไม่กลับน่ะอีเฮียมันไม่มีไม่มีเฮียอะไรที่กูจะต้องไปสนใจเรื่องนั้นเลยอีเปรตอีควาย มึงอย่าไปสำคัญตัวมึงมากอีดอกทองอีสันดานพูดเองเออเองเอาไปตีต่างเองเอาไปควยหีควยแตดเองอีดอกทองอีบ้า ฮะ ไม่มีใครเขาเคยไปเรียกร้องให้ใครไปหรือให้ใครมาหรือหัวควยเลยอีบ้า พูดเองเออเอง คิดเองเออเองเอาคนน่ะไปโฟนไปเป็นตัวประกันแล้วก็ไปอ้างตัวกูอยู่ในสารระบบอีบ้า คนเขาไม่ได้คุยกันแล้วเขาไม่ได้คบกันแล้วก็ยังจะไปลากไปดึงมาแล้วก็จะมานั่งเอากูไปเป็นไปเป็นคอนเทนต์ว่าเนี่ยเดี๋ยวกูต้องอยากได้คนนั้นกลับมาอยากได้คนอีบ้ามึงเลิกเข่าหอนไปเลยอีสัตว์จินตนาการไปเองไปเรื่อยเปื่อยอีอีควายย้ำคิดย้ำทำ
พอเจ๊ไม่กลับก็ใส่ร้ายเจ๊ซะเลยอ่ะมันเป็นอย่างนั้น
ใส่ร้ายกูจะกูไม่ใส่ร้ายอะไรหรอกกูคุย ปกติของกูแหละกูไม่จำเป็นต้องนั่งใส่ร้ายใครเหมือนมึงอีดอกทองเผอิญเกิดมามีเกียรติมีศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์ที่เพียงพอ กูไม่จำเป็นต้องไปนั่งใส่ร้ายมนุษย์หน้าไหนก็ช่างมนุษย์หน้าไหนก็ช่างที่โดนอีหนิงใส่ร้ายถ้าอยู่ในประเทศเยอรมันแจ้งความเลยค่ะ ไปแจ้งความหรือไปดำเนินคดีทางกฎหมาย ในทางกลับกันก็เหมือนกูเนี่ย ถ้าพูดไม่รู้เรื่องและจะนั่งย้ำคิดย้ำทำก็ไปเจอกันที่สอนอไหนก็ได้ไปเจอกันที่ตีนบันไดศาลไหนก็ได้อะ จะไปนั่งต่อต่อล้อต่อเถียงยอกย้อนไปทำไมล่ะ ถ้าคิดว่ากูใส่ร้ายมนุษย์หน้าไหนก็ช่างในประเทศเยอรมนีประกาศไว้ตรงนี้เลยนะ สิ่งไหนก็ช่างที่อีหนิงไปทำไปทำใส่ร้ายอะไรผู้ใดเสียหายเนี่ยแจ้งความดำเนินคดีกับอีหนิง จบนะ ไม่ต้องไม่ต้องไปพูดอะไรเว่นเวอร์จะไปพูดทำไมว่ากูใส่ร้ายถามหน่อยมนุษย์ที่พวกมึงไปขึ้นโฟนกันน่ะกูใส่ร้ายเรื่องอะไร ยกมาที่กูได้ไปใส่ร้ายเรื่องอะไร กูเนี่ยในช่องเนี้ยไม่เคยมีใครมีประเด็นกับมนุษย์หน้าไหนเลยนะมีแต่พวกมึงอ่ะไปทำเป็นคอนเทนต์ อะไรคือการใส่ร้ายคนอย่างกูเหรอจะ ขอโทษนะ กระจอกกูบอกให้การนั่งใส่ร้ายคนแต่งเรื่องเป็นเรื่องเป็นราวกูมองว่าไอ้เหี้ยโคตรกระจอกเลยอีดอก โคตรกระจอกโคตรของโคตรกระจอกเลยมันไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องไปนั่งใส่ร้ายมนุษย์หน้าไหนทางนั้นความจริงมันและกูก็ไม่ได้ต้องการอยากจะได้จะดีหรือว่าจะจะมาฟอกขาวส้นตีนกูทำผิดกับใครกูกูกล้าขอโทษกล้ายอมรับผิดรับผิดชอบในสิ่งที่ตัวเองทำหรืออะไรก็แล้วแต่เหมือนกูน่ะไปเข้าใจอีบีผิดกูก็กล้าขอโทษอีบีเรื่องนี้ว่าเออกูไปเข้าใจอีบีผิดเรื่องนี้ หรือว่ากูไปเข้าใจผิดอีรถเรื่องไหนหรือใครเรื่องไหนกูกล้าทำกล้ายอมรับผิดกูจะต้องไปนั่งแต่งเรื่องทำไมอะไรคือการแต่งเรื่องอะไรคือการใส่ร้ายคนที่ไปนั่งใส่ร้ายก็คือพวกมึงไปเต้าเรื่องบ้าบอคอแตกไปอะไรกันก็ไม่รู้ไม่รู้ความจริงอยู่ไหน
มันคือ มันคือยุทธวิธีกลวิธีของอี
ยุทธวิธีคนพ่อคนแม่มึงเนี่ยอะไรคะ กูนั่งของกูอยู่ดีๆมึงไปแหกขี้แหกแตดเปิดไลฟ์สดด่ากูมากี่ปีแล้วยุทธวิธีแม่มึงเนี่ยอะไรอีแตดแหลม ฮะมันส้นตีนอะไรยุทธวิธี มึงสร้างเรื่องขึ้นมาไม่รู้หารู้เหวอะไรเนี่ยโดยมึงไม่ได้ไม่ได้รู้เรื่องเลยที่พูดพูดกันแต่ละเรื่องในอีดอกทอง เพียงแค่ต้องการจะด่ากูเนี่ยมึงสร้างสตอรี่เป็นตุเป็นตะเรื่องนั้นเรื่องนี้ทั้งนั้นที่กูไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยในสารระบบคอมกูเนี่ยกูจะบอกให้ จะฟอกขาวให้ตัวเองแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยนะแค่การจะกลับไปจูบปากกันหรือแค่จะจะตีนถีบหัวกูส่งหรือจะส้นตีนอะไรก็แล้วแต่ ต้องไปนั่งแต่งเรื่องสร้างนิยายเป็นตุเป็นตะเหมือนเขียนจากธมยันตีเลยเว้ยเฮ้ย เออไม่จำเป็นต้องขนาดนั้นก็ได้ ถูกป่ะ ไม่ชอบกันก็อยู่ใครอยู่มัน ไม่เห็นจะต้องไปนั่งแต่งอลังวังเวอร์ก็ดูอีบีดิ มันหายไปเนี่ยจนทุกวันนี้กูประกาศหามันกูยังไม่เคยเห็นมันโผล่มันตรงไหนเลย หรืออีลงอีโรสมันก็ไปทำการเมืองทำอะไรของมัน ไม่ชอบก็อยู่ใครอยู่มันกูยังแบบเออ เห็นไหมไม่ชอบก็อยู่ใครอยู่มัน ไม่ชอบกูเกลียดกูแล้วมาวุ่นวายอะไรกับชีวิตกูทำไม ไปนั่งแต่งเรื่องนั้นเรื่องนี้มันมีความจริงหรือเปล่าที่พูดพูดออกมาแต่ละเรื่องแต่ละราวกันน่ะไม่เบื่อบ้างเหรอ แล้วตัวมึงนี่ตัวดีเลยวิ่งโอ้โหอีสัตว์มุดหน้ามุดหลังเอาสตอรี่มาวางใส่หิ้งอย่างว่อง
หนิงที่ทำมาตลอดนั่นแหละ
อืม
เอา
เมียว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 
อ่ะสร้างเรื่องแล้วเอาเตี้ยเอาเตี้ยมาพูดชอบพูดกับเตี้ยตัวเองเนี่ยตัวดีนักแหละจอมจอมจอมยุแยงตะแคงล่วงจอมแบล็กเมย์
มีลูกแล้ว เมียวเมียวเมียว
ตัวเองเป็นคนก่อเรื่องก่อราวทั้งนั้นเลยแบล็กเมย์ชาวบ้าน กูนั่งเฉยๆเนี่ยกลายเป็นจะโยนบาปให้กูเป็นอีนั่นใครออกไปกี่คนกี่คนก็ให้กูเป็นอีมิจฉาชีพ อีสีออกไปก็บอกให้กูเป็นมิจฉาชีพอีกงออกไปก็บอกให้กูเป็นมิจฉาชีพอีสีอีไหนก็ช่างอีบงอีบีคนไหนก็ช่างอ่ะมึงสังเกตไหมล่ะ อีอีไหนก็ช่างต้องให้กูเป็นมิจฉาชีพต้องต้องท่องจำสโลแกน เป็นทอดๆหาเหวอะไรก็ไม่รู้ เออแล้วตัวเองก็จะบริสุทธิ์จะบริสุทธิ์อยู่อย่างเดียวเลย เออไม่รู้หาเหวอะไรแต่ละคนเนี่ยทำไมต้องไปทำกันอย่างนั้นก็อยู่เฉยๆไปเลยก็ได้ถ้าไม่ชอบกูหรือว่า เออไม่ชอบให้กูพูดถึงแต่ขึ้นไมค์ไปด่ากูไม่รู้กี่คลิปต่อกี่คลิปแต่ละคนแต่ละคน แล้วไปแต่งเรื่องเป็นตุเป็นตะไม่ชอบอีหนิงหรอกอีหนิงมันเลวอีหนิงมันอย่างนั้นอย่างนี้แต่ก็ไปนั่งอมไมค์ด่ากูเป็นตุเป็นตะ อ้าวด่ากูพอกูอธิบายว่าเออเรื่องนี้มันแบบนั้นเรื่องนั้นเอาอีหนิงมันเนี่ยอีหนิงมันเริ่มเนี่ยมันเอาคลิปไปทำคนนั้นเอาเอาก็พูดถึงกูกูก็ต้องอธิบายสิไม่งั้นคนฟังมันจะงงอ่ะทำไมอ่ะ
อืม
หายละหายละ
อืม
ดีขึ้นละ
นี่ก็น้องหมา นี่ก็เล่นกับน้องหมาไออะไร
ตอแหลน่ะจุดจบไม่มีสวยสักคนหรอกอีดอกทองเหมือนมึงทุกวันนี้ในอีสัตว์ ที่มึงรอดตีนกูเพราะกูเข้าไทยไม่ได้เฉยๆโธ่ไม่งั้นมึงไม่รอดหรอกอีดอกทองกูจะบอกให้แม่ ทำผิดกฎหมายเนี่ยละเมิดกูมาตั้งเท่าไหร่เท่าไหร่ เออแต่ตอนนี้กูมีสปอนเซอร์กูไฟเขียวให้แล้วเนี่ยแปะประกาศขึ้นเนี่ยมึงเห็นไหมนะ <laughs> มีคนเขาสปอนเซอร์กูแล้วคราวเนี้ย ค่าทนงทนายกูบ่ยั่นแล้วคราวนี้กูบอกให้ มึงเก่งจริงมึงมาขึ้นศาลกับกูพวกมึงแต่ละตัวนี่อีอีเตี้ยนี่ตัวดีเลยหอนจังเลยนะอีมิและอีสัตว์นรกกะหรี่ฟันเหลืองเนี่ยไม่รู้ชาติไหนจะมีหมายมาถึงหีกูสักทีนะอีตัวนี้เหมือนกันกูเนี่ยโคตรคันอยากพิสูจน์ตัวเองมากเลยแต่ละตัวเนี่ยบริสุทธิ์ดีทั้งนั้นเลยแต่รูเนี่ยแผลเวอะหวะรูพุนไปหมดฮะอีสัตว์
อืม
ขอกขอกเนี่ยขอกเนี่ย
ล่าสุดมันขู่เลยมันขู่ใหญ่เลยเนี่ย
อ้ายไม่ได้ขู่ค่ะไม่ได้ขู่ใครค่ะ กูกูบอกกูจะไปขู่ใครทำไมอ่ะ อันนี้กูกูแค่บอกเฉยๆเลยนี่ไม่ได้เป็นการขู่ถ้ากูเนี่ยไปละเมิดใครนะมนุษย์หน้าไหนที่บอกว่ากูไปใส่ร้าย กูไปทำร้ายใส่ร้ายมิจฉาชีพตบทรัพย์หรือหลอกลวงอะไรก็ช่างอะไรก็แล้วแต่ที่พ่นน้ำลายกันออกใส่ไมค์มาไปแจ้งความ ไปจบกันที่สอนอหรือไปจบกันที่ตีนบันไดศาลนี่เรียกว่าขู่ไหม เรียกว่าขู่หรือเปล่า ก็นั่นมันเป็นสิ่งที่ทุกคนทุกคนทำกันอยู่ไม่ใช่เหรอถามหน่อย แต่ละคนก็จะให้กูเป็นมิจฉาชีพไม่ใช่เหรอ อ่ะมิจฉาชีพก็ต้องไปให้พิสูจน์กันกระบวนการกฎหมาย
ที่ไอ้แกด้าเขาพิมพ์เนี่ย แขกก็เลยไปฟังแล้วเห็นแกด้าเขาพิมพ์
เออ
ไม่ได้ขู่นะคะ คนอย่างกูไม่ขู่ใครกูจะขู่ทำไม กูต้องการพิสูจน์ตัวเอง แต่ละคนเนี่ยจะเป็นคนดีทั้งนั้นเลยให้กูเป็นโจรใช่ไหม ก็มาขึ้นศาลมาแจ้งความกับโจรเนี่ยอีโจรตัวเนี้ยอีมิจฉาชีพเนี่ยอะ นั่งรออยู่มักบอนสตราสนัมเบอร์นอยเนี่ยกูไม่เคยหนีไปไหนนะ กูไม่เคยย้ายบ้านย้ายเมืองหนีไปไหนนะอะ อันนี้กูก็พูดตรงๆมันจะได้จะได้ หายหายเดือดร้อนกันทันทีไม่งั้นเดี๋ยวก็ไปตีโพยตีพายอีหนิงหลอกอีหนิงหลอกอีหนิงตบทรัพย์อีหนิงตบทรัพย์มาเลยไม่ต้องไปนั่งพูดโต้เถียงกันไปกันมา ให้มันเมื่อยดากเมื่อยกระโปงกันหรอกเสียเวลาเสียเวลากูไปทำคอนเทนต์อย่างอื่นเข้าใจไหมคะ เออ
บอกมันจะ ถ้าจะมีปัญหากับมันจะมาโกหกตอแหลใส่มัน มาฟ้องเลยเดี๋ยวจะไปขึ้นศาลด้วยกันจะได้
ไม่ไม่ไม่ถ้าบริสุทธิ์กูกูบอกเลยเดี๋ยวกูจะทำคลิปสั้นอีกรอบนึงอะไรก็ช่างที่กูไปโกงหรือว่ากูไปตบทรัพย์หรือกูไปเนรคุณหรือกูไปใส่ร้ายหรือว่าอะไรก็ช่างที่มันเป็นเรื่องที่ทำ ทำการใส่ร้ายให้บุคคลใดในประเทศนี้เสียหายมาฟ้องกูได้เลย ดำเนินคดีเลยไม่ต้องพูดเยอะ มันจะได้สบายอกสบายใจสักทีเพราะกูเนี่ยก็อยากพิสูจน์ตัวเองเพราะกูเบื่อแล้ว story ที่เป็นนั่งสมบัติสำนวนกันอีหนิงเฮียอีหนิงเฮียโลกอีหนิงหาแดกอีหนิงหาแดกอีหนิงโกงเงินอีหนิงอีหนิงสี่แสนยูโรอีหนิงห้าแสนยูโรกูเบื่อแล้วมึงเข้าใจไหม พิสูจน์ความจริงกันออกมาไม่งั้นชื่อเสียงกูเนี่ยเอาไปตีกินทุกแพลตฟอร์ม เอาไอ้คลิปเดียวที่กูส่งขอโทษหลังบ้านเนี่ยไปเคลมเป็นคลิปกูขอเงินคลิปกูหลอกแต่อะไรก็ไม่รู้เบ้อบ้าไปหมดน่ะ กูเก็บไม่หวัดไม่ไหวเต็มคนก็ส่งมาที่มึงไปแชร์แชร์กันนะนะมึงเห็นยังอะนะ อ้าวความจริงอยู่ไหนล่ะคนละเรื่องอะ
รู้ว่าใครเป็นใครอืม
ใครเขาเขาพูดใส่ร้ายมึงตรงไหนเหรออีหนิง ที่มึงมึงมึงไม่ต้อง
ไม่ไม่ต้อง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 มาหีคัน ไม่รู้หัวควยอะไรหลบตีนมึงไปไกลๆอีดอกไม่ได้ มึงมึงไม่ต้องไปพูดถึงคนอื่นเอาตัวมึงอะมีความจริงตรงไหนกูเคยไปตบทรัพย์มึงเมื่อไหร่ กูเคยไปขอทานมึงแดกเมื่อไหร่ กูไปเป็นมิจฉาชีพกับมึงเมื่อไหร่ ไม่มี เอาตัวมึงเนี่ยเป็นเดิมพันเลย มึงก็นั่งบิดหีบิดแต่ตอแหลมากี่ปีแล้วหรืออีควายกูถามหน่อย
มึงไม่ต้องหวังว่าเขาจะมาตอบโต้มึงอีกแล้วนะเพราะว่า กูไม่ต้องการให้เขาออกมา
เอ้ยไม่ต้องมาพูดใครตอบโต้ใครไม่ตอบโต้กูไม่สนใจ ต่อไปนี้กูเก็บเรียบไอ้คนที่ละเมิดกูน่ะขอให้กูรู้เถอะอยู่เยอรมันหรืออยู่ยุโรปนะกูเอาหมดอีพวกแม่บ้านทหารบกทั้งหลายแหละเอากูไปโพสต์ทั่วเอาไอ้คลิปหัวควยเดียวเนี่ยที่กูไปขอโทษขอโพยหลังบ้านกันเนี่ยเอาไปโพสต์ทั่วแพลตฟอร์มกูเก็บเรียบเดี๋ยวนี้กูไม่สนหรอกหน้าไหนอ่ะไอสัตว์ มึงไม่ต้องมาพูดค่ะไอ้เหี้ย กูไม่ใช่เป็นเหยื่อของใครนะที่ใครจะต้องมานั่งเอาเรื่องไม่จริงเนี่ยไปไปบิดเบือนเหมือนที่มึงเอาเรื่องว่ากูเป็นมิจฉาชีพเนี่ยกูถึงท้าพวกมึงมาขึ้นศาลกับกูนะโดยเฉพาะอีสัตว์นรกเตี้ยตอม่อเนี่ย กูบอกเลย เออมนุษย์หน้าไหนก็ช่างแม่บ้านเบเยียมแม่บ้านสวีเดนแม่บ้านหีแตดอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดนะนะมีแต่เอาคอนเทนต์ของกูเนี่ยไปหลอกไปหลอกลวงคนฟัง ไปบิดเบือนข้อมูลไปประกาศสาธยายทั่วกูเป็นมิจฉาชีพกูเป็นมิจฉาชีพกูท้าพวกมึงเลยตอนเนี้ยทุกทุกแพลตฟอร์ม ในยุโรปและประเทศไทยมึงมาเลย มาดำเนินคดีกับกูนี่มาขึ้นโรงขึ้นศาลกันมึงงัดกับกูนี่ฮะมึงงัดมาเลยว่ากูไปหลอกลวงต้มตุ๋นมนุษย์หน้าไหน มันมีอยู่เมื่อไหร่ มีมีลักษณะอะไรยังไงก็ว่ากันไปจะได้เลิกไปคุยอยู่อย่างนั้นแหละคลุกกันอยู่กี่ปีกี่ปีก็อีหนิงมิจฉาชีพอีหนิงโดอีหนิงมาหลอกลวงฉัน อีหนิงใส่ร้ายฉันเอออยู่อย่างนั้นแหละ เออวนอยู่อย่างนั้นถ้าอีหนิงใส่ร้ายใครตัดคลิปไปเลย คำไหนที่เป็นการใส่ร้ายเอาไปแล้วมาเล่นคดีกันไม่ต้องไปพูดเยอะ ไหนๆก็จะเก่งในเรื่องการจับจับมิจฉาชีพกันอยู่แล้วเนี่ย เนี่ยอีมิจฉาชีพอย่างกูเนี่ยจะเล่นให้ดูอ่ะเอามา ของอย่างเงี้ยผิดถูกมันต้องเอากฎหมายคุยกันแล้วเพราะอะไรคุยไม่รู้เรื่อง เอาไป คุยกันเองเออกันเองแล้วก็อะไรก็ไม่รู้จะให้กูจะเป็นอีโจรอีโจรอยู่อย่างเดียวเนี่ยอีโจรอีโจรอยู่อย่างนั้นแหละ แล้วก็ส่งไอ้คลิปเหี้ยเนี่ยไปทุกแพลตฟอร์ม เออแล้วก็ไปมุดตามหลังบ้านอะไรไม่รู้กูขี้เกียจตอบคำถามต่อไปนี้กูจะเอาอย่างนี้เลยกันใครคิดว่ากูเป็นมิจฉาชีพท้าให้มาฟ้องกู ท้าให้มาขึ้นศาลกับกูถ้าไม่ทำแสดงว่ามึงตอแหลคือจบเพราะฉะนั้นมึงต้องเลิกอ้างคำว่ามิจฉาชีพหรืออ้างว่ากูไปหลอกใครหรืออ้างว่ากูไปใส่ร้ายใคร ใส่ร้ายน่ะกูโดนคดีไปแล้วถ้ากูใส่ร้ายคนน่ะนะ ฮะมีแต่พวกมึงอะใส่ร้ายกู
อีกแล้ว
มาดู
กูต้องการให้เขานั่งชิวๆแล้วก็ดู
มึงไม่ต้องมาพูดหรอกว่ามึงต้องการอะไรเพราะกูไม่ได้เกี่ยวกับใครค่ะอีสัตว์ <laughs> กูไม่สนหรอกใครจะไปทำอะไรหาเหวอะไรอยู่มุมไหนของโลกใบนี้ นะ กูบอกแล้วต่อไปเนี่ยถ้าเกิดสิ่งไหนน่ะไม่ต้องมามามาฝากคลิปไม่ต้องมาหาอะไรเล่นคดีกับกูนี่พิสูจน์ตัวเองเลยว่าคุณบริสุทธิ์ ไม่ใช่จะมาป้ายป้ายสีให้กูในทุกทุกแพลตฟอร์มทุกระบบ เออไม่ใช่เอากูไปว่าให้ทุกทุกเรื่องเลยโดยกูเนี่ยเป็นไม่ได้มีมีส่วนมูลความจริงปนอยู่ตรงนั้นเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้เอาไปโยงมั่วอะเรื่องไอ้หาเหวอะไรอะไรก็โยงกันมั่วไปหมดเออเพียงแค่เจวิกกี้ไม่โผล่มาก็โยงอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมด เอออะไรก็ไม่รู้โยงมั่วไปหมด
ก็กูกระทืบมึงไปอย่างนี้แหละเพราะไม่จำเป็นเพราะว่า
มึงเนี่ยตัวดี มึงไม่ต้องไปอ้างชื่อมนุษย์พี่ไหนหรือใครกูไม่ได้พูดถึงใครกูไม่สน ฝากไว้ตรงนี้เลยนะใครก็ช่างที่โดนอีหนิงหลอกลวงต้มตุ๋นโดนกูตบซับหรือโดนกูส้นตีนอะไรใส่ร้ายป้ายสีหีแตกอะไรก็ช่าง ดำเนินคดีทางกฎหมายค่ะ เอาข้อกฎหมายมาพิสูจน์กัน รวมทั้งอีสีรวมทั้งอีกงหรือมนุษย์หน้าไหนก็ช่าง ที่ไม่รู้ว่าเห่ามากี่ปีแล้วไม่รู้ว่ากูไปหลอกแดกอีสีตอนไหนกูก็จำไม่ได้แต่ละคนกูก็จำไม่ได้ว่ากูเคยไปหลอกแดกอะไร กูรู้อย่างเดียวว่าอยากกดสติกเกอร์ก็กดให้กูหรืออะไรก็ ถ้าการถ้าการตบรางวัลให้กันการเป็นการอยู่ด้วยกันนั่งคุยกันคือคือเป็นอิมิจฉาชีพบนโลกใบนี้ไม่ต้องคุยกับใครแล้วค่ะ เออบนโลกใบนี้ไม่ต้องมีเพื่อนมีฝูงไม่ต้องคุยกับใครแล้วค่ะ น้อยๆหน่อยเถอะมีแต่ไปกองกันแล้วมาโยนบาปให้กูโยนขี้มันใช่ที่ไหนมันไม่ใช่ถ้าถ้าเป็นความจริงเนี่ยกูก็บอกแล้วกูยินดีเดินเข้าคุกก็พูดอยู่นี่ไงไปพูดเยอะทำไมเว่นเวอร์ไปทำไมมานั่งทำคอนเทนต์กูก็ไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งอธิบายในทุกเรื่อง every time same นะ every time same every day same มันไม่มีที่อะไรที่มันมันเป็นเรื่องอื่นเลยสวัสดีจ้า มึงมึงเข้าใจความหมายไหมคือกูเบื่อแล้วเอาเอากูไปเข้าคุกสักทีแต่กูขอร้องให้กูกราบงามงามตีนก็ได้นะจะได้เลิกแต่งนิยายอ๋ออีหนิงมันหลอกลวงหลอกลวงไม่ใช่ที่โอ้ my god unbelievable กูกูกูขี้เกียจอะมึงเข้าใจไหมกูขี้เกียจอะกูขี้เกียจที่จะต้องไปนั่งอธิบายวนไปวนมาเรื่องนั้นอีหนิงมันส่งเรื่องนี้ไปตรงนี้อีหนิงมันนินทาตรงนี้โอ้ยเอากูเข้าคุกทีเถอะกูอยากเข้าคุกยังเลยคันหีคันแตะจะตายเลยกูเบื่อแล้วเนี่ยกูเบื่อมากเลยโลกแห่งการแต่งเรื่องแต่งราวเนี่ยกูเบื่อ
พอเขาออกมาพูดความจริงมึงก็ไปบิดเรื่องราวของเขา
อืม
มึงมึงจะท้าทายเขาเหรอมึงจะท้า
ไปไปไปบิดอะไรไม่ได้บิดบิดอะไรหรอกความจริงอยู่ในจอคอมนี่มีเต็มบิดอะไรล่ะ เออเรื่องไหนก็ช่างนะฝากถึงเจ๊วันเลยนะถ้าอีหนิงไปบิดอะไรที่มันเป็นบิดเบือนเสียหายคุณเนี่ยมาฟ้องอีหนิงเลยกราบตีนเจ๊เลย เออเจ๊น่ะควรจะไปแจ้งความดำเนินคดีกับอีหนิงเรื่องไหนที่อีหนิงทำเจ๊เสียหายเจ๊ไม่ต้องไปยืมปากคนอื่นพูดเนี่ย อันไหนที่เสียหายเจ๊รวบรวมหลักฐานไปไปดำเนินคดีอยู่ประเทศเดียวกันเนี่ยมักบอนสตราเซอร์เออก็มี address ของอีหนิงอยู่แล้ว เออแจ้งตำรวจไปเลยหรือฟ้องศาลอะไรก็ว่ากันไปเออทำให้มันเป็นรูปธรรมขึ้นมาไม่ อีหนิงใส่ร้ายเจ๊ โอเค ฉันใส่ร้ายคุณฟ้องมาค่ะจบข่าว ตัดคลิปหลักฐานไปเลยอีหนิงไม่ลบคลิปทิ้งนะเกิดมาไม่เคยลบคลิปยกเว้นช่องปิว คลิปที่อีหนิงพูดถึงคุณเจทุกคลิปจะอยู่ในในคอมอีหนิงต่อให้ต่อให้ช่องจะล่วงไม่ต้อง worry มาขอได้เลยหลักฐาน คลิปที่อีหนิงพูดถึงเจทุกคลิปจะไม่มีการลบเอาไปแจ้งความเอาไปดำเนินคดีกับอีหนิงอีหนิงใส่ร้ายอยู่ใช่ไหมเสียหายใช่ไหมแจ้งความค่ะคุณจบ เพราะอีหนิงก็ไม่รู้จะช่วยให้ให้เจ๊น่ะรู้สึกดีขึ้นยังไงช่วยไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่รู้จะช่วยยังไง ในเมื่อในเมื่อทุกอย่างน่ะอีหนิงทำผิดกับยูทุกเรื่อง ทั้งใส่ร้ายทั้งอะไรก็แล้วแต่คลิปเนี่ยจะไม่ลบถ้าถ้าปิวเนี่ยมาขอได้เดี๋ยวจะส่งให้ค่ะ เออจะส่งให้เลยเนี่ยเอาหลักฐานไปเลยอีหนิงใส่ร้ายอันไหนก็เอาไปแจ้งค่ะตามนั้นฝากเจ๊วันเลย
ท้าทายเขาเรื่องอะไรเขาพูดโกหกตรงไหน
ไม่ไม่ไม่ท้าทายไม่อธิบายอะไรทั้งนั้นเจ๊วันไม่เคยโกหกเจ๊วันไม่เคยโกหกค่ะ เจ๊วันพูดนะ correctly absolutely เจ๊วันพูดถูกต้องกูเป็นมิจฉาชีพกูตบทรัพย์ หรือหลอกลวงมึงก็พูดถูกต้องกูตบทรัพย์กูมิจฉาชีพกูหลอกลวงไม่ได้บอกนะว่าว่าว่าใครพูดไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นต้องมาพิสูจน์ด้วยการขึ้นศาล ปากเปล่าอย่างเดียวมันไม่หนำใจค่ะ ไม่ได้บอกนะว่าเจ๊พูดไม่ถูกต้องเจ๊พูดถูกต้องอีหนิงยกให้เลยยกนิ้วโป้งสองนิ้วให้เลยฝากถึงเจ๊วันด้วย จะประกอบจะจะเอาคำพูดให้มันเป็นรูปธรรมน่ะอีหนิงกราบขอร้องเจ๊ล่ะฟ้องมา เสียหายตรงไหนอีหนิงด่าเจ๊เมื่อไหร่ใส่ร้ายคุณเจ๊เมื่อไหร่มีความเสียหายเกิดขึ้นในลักษณะยังไงแจ้งความค่ะ มันจะได้สิ้นเรื่องสิ้นราวเนี่ยคลิปเนี่ยอีหนิงไม่ลบทิ้งหรอกไม่ไม่ ไม่ไม่ได้ลบเพราะว่าบางทีช่องมันปลิวแต่ถ้าอยากได้อันไหนที่อีหนิงใส่ร้ายเจ๊น่ะมาขอมาขอผ่านใครหลังบ้านก็ได้เดี๋ยวอีหนิงส่งลิงก์ให้นะเพราะอีหนิงจะเก็บเรื่องที่อีหนิงพูดถึงเจ๊นี่อีหนิงไม่เคยลบนะมันอยู่ในคอมต้องการอยากได้แพลตแพลตฟอร์มไหนอันไหนเอาไป คำไหนที่เป็นการละเมิดคุณพี่แล้วไปใส่ร้ายคุณพี่หรือว่ามนุษย์ที่เป็นเจ๊เนี่ยก็เอาไปตัดเอาไปเลยนะคะ เจ๊มีเงินอยู่แล้วเจ๊สามารถฟ้องอีหนิงได้เลยอีหนิงบ่ยั่นเรื่องนี้อีหนิงจะได้ไปไม่ต้องมาโดนข้อคอรหาพูดอยู่เอออีมิจฉาชีพอีใส่ร้ายอีคนไม่ดีไม่ได้บอกว่าพวกคุณเป็นคนไม่ดี คุณน่ะคือกลุ่มคนดีดีที่สุดแล้วอีหนิงเนี่ยคืออีอีเนรคุณคืออีตบทรัพย์เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องมาจัดการกับอีหนิงต้องเอาอีหนิงไปเข้าคุกให้ได้นี่จบโอเคป่ะล่ะ ไม่ได้บอกว่าใครไม่ดีนะ
บอกแค่ว่าอ่ะเขาให้เงินมึงอ่ะอย่างกรณีสี่หมื่นเงินสี่หมื่นเขาก็พูดความจริงว่าเขาให้มึงไปแล้วแล้วไม่มีการอัปเดต
ก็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 ไม่ได้เถียงว่าพูด <laughs> ก็ไม่ได้เถียงนะว่าไม่ได้จริง แต่ถ้ามนุษย์ปกติเนี่ย กูเป็นแค่ธุระการให้ค่ะ กูจะไปทำอะไรให้ใครได้เจ้าของคดีคือเจวิกกี้ กูจะไปทำคดีให้ใครได้ไงกูไม่ใช่ทนาย ถ้าพูดกันตามหลักจริงนี่กูต้องผิดเรื่องนี้ด้วยเหรอมันเป็นไปไม่ได้ อย่างเช่นกูใช้เนี่ยกูใช้อ่ะกูใช้เนี่ยอเล็กเนี่ยไปประสานงานให้อีหนิงหน่อยไหว้วานอเล็กไปจ่ายบิลให้หน่อย อ้าวไหว้วานให้ไปจัดการเอกสารตรงนั้นตรงนี้ให้หน่อยแต่กูเป็นเจ้าของเรื่องคดงคดีกูต้องเป็นคนจัดการอย่างเงี้ย กูเป็นลายเซ็นกูอย่างเงี้ยอ้าวแล้วแล้วคนคนประสานงานก็ผิดตรงไหนอะ กูไปทำงานให้นี่กูต้องผิดด้วยเหรอจ้างกูเท่าไหร่เหรอ จ้างให้กูไปประสานงานเท่าไหร่เจวิกกี้ให้กูกี่บาท ในเคสเนี้ยเอาเคสนี้เคสเดียวเนี่ยอะ ฮะโอ้กูได้เออกูลืมไปวันนั้นเจ๊เขาฝากมาเกินประมาณหกสิบยูโรเพราะตอนนั้นมันขาดอีกหกสิบแกฝากมาร้อยห้าสิบ ประมาณว่าคงจะเหลือเข้ากระเป๋ากูประมาณแปดสิบเออก็ได้ก็ได้ค่าจ้างจากแกนั่นแหละแปดสิบเออเดี๋ยวจะไปไปทวงก็คือนั่นก็คือค่าจ้างที่ประสานงานแล้วแล้วผิดตรงไหนอะ ฉันเป็นแค่ผู้ประสานงานฉันไม่ได้เป็นเจ้าของเรื่องค่ะ sorry ค่ะแล้วคุณเจ๊ก็ไม่ใช่เป็นเจ้าของเรื่องค่ะเจ้าของเรื่องก็คือเจวิกกี้ จะมาโทษอีหนิงไม่ได้ แล้วใครจะมาร้อนรนกับเรื่องนี้ก็ไม่ได้มันเป็นเรื่องของเจวิกกี้ถ้าเจวิกกี้ละมือทิ้งไปมนุษย์หน้าไหนก็ทำอะไรไม่ได้ จะไปทำอะไรมันเป็นคดีเขาใครไปทำอะไรได้แล้วอีหนิงไปผิดตรงไหนอีกล่ะ อย่างนี้เรียกว่าอีหนิงผิดก็มาแจ้งความค่ะจบค่ะ แจ้งไปเหมือนที่พวกคุณพูดนั่นแหละว่าอีหนิงอมเงินสี่หมื่นห้าหมื่นอะไรเนี่ยแจ้งไปเลย แจ้งไปเลยค่ะ ถ้าไม่แจ้งเดี๋ยวอีหนิงจะแจ้งเองแจ้งจับตัวเองในนี่กูไปอมเงินชาวบ้านสี่หมื่นกูไปประสานงานแล้วทนายมันช้าสี่หมื่นเออกูผิดนี่อะไรก็ว่าไปอ่ะถูกป่ะล่ะก็ไม่ได้ไม่ได้บอกนะว่าว่าว่าพูดไม่ถูกตัวเองพูดถูกหมดแหละแต่มันเป็นถูกที่มาโยนขี้ให้อีหนิง ซึ่งอีหนิงไม่ได้เกี่ยวกับสารระบบตรงนี้เลย เข้าใจป่ะถ้ารู้ว่าประสานงานให้มนุษย์หน้าไหนแล้วเอาเราไปเป็นเอาเราไปเป็นจำเลยสังคมเอาเราไปด่าทอเอาเราไปเต้าเรื่องเต้าเราเราไม่ยุ่งกับคุณแม้แต่หนึ่งอย่างหนึ่งเรื่องเลยแต่ทีนี้เห็นว่าเออเคารพรักเหมือนพี่เออใช้อะไรมาก็ทำให้ธุระให้ทุกอย่างไม่เป็นไรตัดคลิปเนี่ยตัดจนปวดประสาทตัดแล้วก็ลบหายตัดตุดใหม่แล้วก็วิ่ง โอ้ยใหญ่พูดใหญ่พูดกูเนี่ยไมเกรนแดก ได้ค่าจ้างมาจากคุณพี่เขาประมาณแปดสิบยูโรเดี๋ยวไปย้อนดูก่อนแกให้มาอยู่เพราะแกส่งเกินมาให้ตอนแกทดมาน่ะนะ เออแล้วแล้วก็ พูดไปมันก็แค่นั้นแหละตัวเองก็จะให้อีหนิงผิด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 จะไปผิดตรงไหนอะ ไม่ได้เป็นเจ้าของเรื่องเลยไม่ได้ไม่ได้เป็นทำหาทำเหวอะไรด้วยเป็นแค่ขี้ข้าวิ่งหน้าวิ่งหลังให้แล้วยังไงอะไม่พอใจตรงนี้เหรอหรือหรือยังไง
อืม
ไม่
ตัวเองเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจ ตัวเองมีสิทธิ์ที่จะไม่พอใจมีสิทธิ์ที่จะแชร์คลิปส่วนตัวไปทั่วราชอาณาจักรมีสิทธิ์ที่จะแชร์คนในกลุ่มไลน์ไปทั่วราชอาณาจักรมีสิทธิ์ที่จะทำให้ฉันน่ะเข้าใจผิดอีบงอีบีมีสิทธิ์ที่จะให้ฉันน่ะไปทะเลาะกับอีลงอีรถมีสิทธิ์หมด แต่กูไม่มีสิทธิ์พูดเลยเหรอคะเป็นไปไม่ได้ค่ะดัดเกตนี่ ต้องกลับมาสู่โลกความจริงอีหนิงไม่ได้โกรธเจ๊นะไม่ได้มีซีเรียสกับเจ๊วันนะไม่มีอะไรเลยแต่อยากจะให้ดำเนินการอย่างถูกต้อง ไม่ต้องไปนั่งพูดอมน้ำลายกันไปกันมาอีสีอีนั่นอีนี่อีโหอีโออีแตดแล้วไม่จำเป็น ดำเนินการมาให้มันเป็นเรื่องเป็นราวคือจบอยากจะได้อะไรดำเนินการมาไม่ต้องมาใช้โซเชียลเพราะมันจะเป็นการทำให้ตัวเจ๊น่ะเสียหายทำให้เรื่องราวเนี่ยมันไปตรงนู้นทีตรงนี้ทีเจ๊น่ะ เจ๊เป็นคนผิดเองในเรื่องหลายๆเรื่องเช่นว่าเจ๊น่ะเป็น backup ให้ย่าย่น เป็น backup ส่งทนายมาให้ย่าย่นแต่กลายเป็นว่าเจ๊น่ะหักหลังย่าย่นหักหลังอีหนิงกระโดดไปอยู่กับจำเลยที่เป็นคู่กรณีย่าย่น ทั้งทั้งที่ทนายเนี่ยตอนที่เขาจะให้อีตังเป็นพยานเนี่ยเขาถามแล้วถามอีกจิกหมอยสอยคุยอีตังนะไปคุยกันส่วนตัวเนี่ยว่าตังแน่ใจนะว่าไม่เปลี่ยนข้างไม่ปินไปปิ้นมาตังก็บอกว่าไม่ไม่มีทาง แล้วสุดท้ายคนที่มันวิ่งหน้าวิ่งหลังกลายเป็นเจ๊น่ะเจ๊เข้าใจยังว่าเจ๊ทำหลายคนน่ะก็ผิดหวังในตัวเจ๊ เจ๊ต้องเข้าใจในบริบทของตัวเองด้วยเจ๊ไม่ได้จะถูกในทุกเรื่องไม่ใช่เจ๊เนี่ยจะอยากจะอยากฟอกข่าวให้ตัวเองและเป็นนั่งว่าให้อีหนิงว่าให้ย่นหรือว่าให้ใครทุกคนเป็นทาสผู้ซื่อสัตย์กับเจ๊ เอาหลักฐานเนี่ยแบกคอมไปสอนอได้ทุกเมื่อค่ะอีหนิงไม่เคยมีการกล่าวร้ายให้ร้ายเจ๊ไม่ว่าจะเป็นทางตรงทางอ้อมไม่มีการที่จะต้องไปนั่งทำลายชื่อเสียงของเจ๊หรือหาเหวอะไรทั้งสิ้นไอ้คำพูดที่เจ๊เอามาพูดว่าอีบีมันบอกว่าอีหนิงต้องดึงเจ๊ไว้มีหลักฐานฉันมีแต่ฉันยังไม่ว่างเอามาขึ้น ไปแคปมาแล้วประเด็นเนี่ยคุยเรื่องนั่นแหละที่ตอนนั้นไอ้บีมันปั่นนั่นนู่นนี่ก็คุยอธิบายไม่รู้กี่ล้านรอบแล้วและอีหนิงก็ไม่ได้อยากอธิบายอะไรเยอะนะ ไม่ต้องไปพูดเยอะอีหนิงไม่ได้ไม่ได้เป็นคนสร้างเรื่องอะไรเลยคุณต่างหากที่เป็นคนสร้างเรื่องวิ่งไปวิ่งมาวิ่งหน้าวิ่งหลังอีหนิงไม่เคยจะถือโทษโกรธอะไรนะและทุกวันนี้อีหนิงก็ยังไม่ได้โกรธนะไม่ซีเรียสเลยแต่เพียงแต่ว่าในเมื่อคุณมีศักยภาพที่เพียงพอคุณเป็นคนสามารถที่จะไปได้ในทุกที่สามารถที่จะใช้เงินน่ะจ้างทนายหรือว่าทำอะไรก็ได้ฟ้องมาเลยสิ่งไหนที่อีหนิงละเมิดหรือว่าไปใส่ร้ายหรือว่าไปด่าฟ้องมาหรือว่าแจ้งความมา เอากุญแจมาใส่มืออีหนิงไปเข้าคุกทีเถอะอยากจะเข้าคุกจนหีสั่นแล้วเรื่องพวกนี้ไม่งั้นก็จะพูดไปแล้วไอ้บ้าบ้าบ้าวายวายวายอีหนิงเฮียอีหนิงเฮียนะมันน่าเบื่ออันนี้ไม่ได้ว่าเดือดให้เจ๊นะแต่พูดแบบพูดให้ให้ทุกคนฟังเฉยๆ หลายคนอาจจะบอกว่า อีหนิงน่ะไปเดือดให้เจ๊วันไม่เดือด ไม่เดือดจ้า เออพร้อมที่จะเจอเจ๊ในทุกสอนอเลยจ้าเรื่องนี้บอกเลยพร้อมพร้อมบวกเลยเรื่องนี้เพราะมันมันน่าเบื่อมันหลายครั้งแล้วที่มันเป็นอย่างนี้ตลอดทำให้เราไปเข้าใจคนนั้นคนนี้ผิดมั่วตัวเหล่งไปหมด
อัปเดตอะไรเลย นะไม่อัปเดตเรื่องราว
อัปเดตไม่อัปเดตไม่ใช่ปัญหามึงและไม่ใช่ปัญหาของใครมันเป็นปัญหาของเจวิกกี้มันเป็นคดีของเจวิกกี้ มันไม่เกี่ยวกับอัปเดตไม่อัปเดต มันไม่ใช่ปัญหาของใคร คุณสมัครใจที่จะลงขันกัน อีหนิง อีหนิงไม่สามารถจะไป เออเอามือไปล้วงสมองคนให้มาทำนั่นทำนี่สนองความต้องการของของใครได้ เพราะว่าอีหนิงไม่ใช่เจ้าของเรื่อง อีหนิงไปจุ้นจ้านกับใครเขาไม่ได้ เพราะเราเป็นแค่คนคือคนคนก็เหมือนเป็นพยานนั่งอยู่ในเหตุการณ์นะอะไม่ได้เป็นเจ้าของเรื่องอีหนิงไม่มีสิทธิ์ไปสั่งให้ใครมาทำหาทำเหวอะไรนะเพราะอีหนิงไม่ใช่เจ้าของเรื่อง คนที่เป็นเจ้าของเรื่องก็คือเจวิกกี้ ถ้าลองชื่ออีหนิงไปอยู่ในสารระบบเป็นเจ้าของเรื่อง โอเค อย่างนี้เราพอจะประสานงานนั่นนู่นนี่ พอจะจิกหน้าจิกหลังถามนั่นถามนี่วุ่นวายวุ่นวายได้ เราไปวุ่นวายมาก เขาจะตีนเสยเราสิ เพราะเราไม่ใช่เจ้าของเรื่อง แต่ตัวเนี้ย ถ้าคุณไม่พอใจอ่ะ คุณก็ควรจะบอกเจวิกกี้สิ